สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับ สำหรับวันนี้อยู่กับรถยนต์มากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูอาการแอร์ไม่เย็นนะครับเย็นบ้างไม่เย็นมากนะครับเย็นเฉพาะตอนวิ่งตอนเราจอดอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าร้อนเลยนะครับลมเย็นนี่แทบจะหายไปเลยเดี๋ยวมาดูอาการเบื้องต้นกันนะครับ สำหรับการตรวจอาการเบื้องต้นนะครับ อาการเบื้องต้นนะก็สังเกตนะครับที่จะเจอแรกๆเลย เพราะ บางท่านอาจจะคิดว่าคอมเสียนะครับคอมเสียระบบแอร์มีปัญหาระบบตันหรืออะไรพวกนี้ แต่เราลืมสาเหตุนะครับเบื้องต้น ไอ้รังผึ้งแอร์กับรังผึ้งหม้อน้ำจะอยู่ติดกันถ้าเราระบายความร้อนไม่ดีนะครับก็ทำให้สาเหตุของแอร์ไม่เย็นได้อย่างหนึ่งนะครับ อันดับแรกคือเราดูหม้อน้ำก่อนหม้อน้ำเปิดฝาดูเลยหม้อน้ำนะครับว่ามีน้ำไหมมีน้ำเต็มไหมแล้วก็ดูหม้อพักน้ำนะครับได้ระดับไหมถ้าเราตรวจเช็คแล้วทั้งหม้อน้ำทั้งหม้อพักนะครับน้ำปกติเราก็มาดูพัดลมนะครับพัดลมแอร์ของเราหรือพัดลมหม้อน้ำนะครับจะอยู่ด้านหลังหม้อน้ำอย่างนี้นะครับบางรุ่นก็มีตัวเดียวบางรุ่นก็มี2ตัวนะครับเราก็ลองดูว่าพัดลมเนี่ยเรายังแรงอยู่ไหม ยังทำงานได้ปกติไหมเวลาเปิดแอร์นะครับถ้าแอร์ทำงานปุ๊บพัดลมต้องทำงานไปพร้อมกัน แต่สำหรับตัวนี้ที่ผมเจออยู่วันนี้คือพัดลมเบานะครับตอนแรกพัดลมเบา แล้วก็ผ่านมาสัก 2-3 วันตอนนี้พัดลมน็อกไปแล้วนะครับ ก็เลยต้องมีการเปลี่ยนพัดลมหม้อน้ำนะครับ วันนี้ถ้าจะพามาเปลี่ยนพัดลมหม้อน้ำมาดูกันนะครับว่าเปลี่ยนพัดลมหม้อน้ำเองจะยากหรือง่ายนะครับสำหรับคันนี้นะครับไปถามที่อู่เรียบร้อยแล้วว่าเขาคิดประมาณสัก 3,000 นะครับอยู่ประมาณ 3,000 เป็นอะไหล่แท้นะครับเขาบอกว่าเป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดวันนี้ผมเลยจะมาซ่อมเองดีกว่า นี่นะครับ นี่สำหรับตัวนี้เป็นรถเก๋งนะครับซูซูกิก็ด้านหน้าจะแคบนิดนึงถ้าบางรุ่นนะครับบางยี่ห้อก็ใหญ่นะครับก็จะทำง่ายถ้าแคบนิดนึงก็ทำได้อยู่แล้วนะครับก็อาจจะยากนิดนึง สำหรับวันนี้คลิปวันนี้ถ้าเราติดตามชมนะครับก็สามารถเราไปดูอาการเบื้องต้นของรถเราได้แล้วก็อาจจะซ่อมรถเราเองได้ด้วยนะครับถ้าเรามีพื้นฐานด้านช่างนะครับอุปกรณ์นะครับที่เราจะเตรียมวันนี้นะครับก็เหมือนประแจทั่วไปนะครับในพวกตัวงัดพลาสติกนะครับทำให้รถไม่เป็นรอย แล้วก็พัดลมนะครับ พัดลมตัวนี้ของแท้นะครับ ของแท้ก็ผมไปดูที่อู่มานะครับที่อู่เขาบอกว่าตอนแรกจะไปเปลี่ยนที่อู่เขาเรียกอยู่ประมาณ 3,000 เขาบอกว่าของแท้เปลี่ยนเลยรวมทั้งหมด 3,000 ผมก็เลยลองมาเปลี่ยนเองดีกว่า อันนี้อาจจะต้องมีพื้นฐานช่างนิดนึงนะครับ ในการเปลี่ยนเองตัวนี้อันนี้ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,200 นะครับ แล้วก็ที่อุปกรณ์ก็ต้องเป็นพวกกิ๊บนะครับพวกกิ๊บพวกหมุดยึดนะครับเผื่อมีหักมีหายนะครับ เนี่ยครับซื้อมาหลายแบบ ไอ้แบบนี้ผมซื้อมาอยู่ที่ตัวละ3 บาท ซื้อแยกมาเดี๋ยวแบบนี้นะครับตัวนี้ของจีนนะครับที่สั่งมา กล่องนี้อยู่ประมาณ80กว่าบาทนะครับ85 บาทได้รวมส่งหมดแล้ว เนี่ยนะครับอันนี้บาทเลย แต่อันนี้ของไทยที่สั่งมานะครับของไทย ขายอยู่ตัวละ3 บาท ของจีนนะครับเพียบ เดี๋ยวมาดูเลยดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับวิธีขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับว่าเราจะใช้อะไรมั่ง เราจะถอดอะไรมั่งนะครับเผื่อใครเจออาการนี้นะครับ อันดับแรกมาถอดนี่ก่อนเลย ค่อยๆไล่ไปจนถึงข้างล่างนะครับ นะครับแล้วก็จำให้ได้นะครับตรงไหนอยู่ตรงไหนหรือเรามีฐานแยกก็ดีนะครับ แต่ถอดตัวค่อยๆถอดไปก่อนแล้วกัน นะครับที่บอก ถ้าเรามีเครื่องมืออย่างเงี้ยถอดมันก็ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่เสียด้วย แต่ถ้ามันถอดมาแล้วหักก็เราก็ซื้อเตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ถอดน็อตตรงกระจังหน้านะครับ มันจะมีน็อตอยู่ เราก็ไล่ดูนะครับ เปิดได้ยัง ตอนนี้ใต้นี้ก็จะมีหมุดหน่อยนะครับ นะครับเนี่ยเป็นปินล็อกนิดนึงเนี่ยนะครับปินล็อก นี่นะครับ จะถอดเลยก็ได้เนี่ยถอดตัวล่างนะครับแต่ถ้าเราขี้เกียจนะครับหรือเราไม่ถอดเราก็เปิดไว้แค่นี้ก็ได้นะครับได้เหมือนกัน เดี๋ยวก็มาถอด พักนี่ครับหม้อพักน้ำ หม้อพักน้ำจะมีตัวนี้อยู่ตัวหนึ่ง เนี่ยน็อตนะครับสำหรับตัวนี้ข้างล่างเป็นตัวเสียบนะครับเป็นตัวเสียบลงล็อกไปเฉยๆแต่มันจะมีตัวน็อตอยู่ด้านบนตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ นะครับถอดได้แล้วนะ ขยับได้แล้วนะ แล้วก็ดึงขึ้นมา นะครับ นี่ถ้าสายพัดลมเกะกะนะครับเราก็ปลดออกก่อนก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นปินนะครับจะเป็นปินหน่อย เราก็ค่อยดึงออกมานะครับได้เหมือนกัน หม้อน้ำยกมันเนี่ยนะครับ เนี่ยมาเส้นมาอย่างนี้นะครับ มาเป็นนี่เป็นอย่างนี้เลยแล้วเราก็ถอดนะครับ ถอดตรงคอหน่อย เพื่อเราแยกไปเลยนะครับ เราก็แยกไป จะได้ง่ายนะครับแยกชิ้นไปเลย นะครับเริ่มโล่งแล้ว เริ่มโล่งแล้วเดี๋ยวมาถอดตัวนี้อีกนี่นะครับตัวนี้ หม้อน้ำมันจะได้ง่ายนะครับค่อยๆถอดพัดลมจะได้ยกขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับด้านหน้า นี่นะครับเดี๋ยวผมจะถอดน็อตเนี่ยนะครับถอดน็อตยึดหม้อน้ำ หม้อน้ำจะได้เป็นอิสระนะครับ มันจะได้ขยับเข้าขยับออกได้นะครับได้ขยับมาด้านนี้ได้นะครับจะได้ช่วยดึงพัดลมออกมาได้ และไอตัวแผงพัดลมนะครับนี่จะเห็นนะครับว่ามันจะเป็นแค่หมุดยึดนะครับตรงนี้หมุดยึดตรงนี้1ตัว แล้วก็จะมีขาด้านล่าง1ตัวนะครับ จะเป็น2ตัว นี่แล้วก็นี่แล้วก็จะปิ้นล็อกตรงนี้นะครับเราก็บีบปิ้นออกนี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับ และฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ก็จะเป็นหมุดนะครับหมุดยึด2ตัว และข้างล่างจะเป็นแบบขาเสียบลงไป ถ้าเราดึงหมุดยึดออกหมดแล้วก็ปลดกิ๊บล็อกตรงนี้แล้ว2ตัวมันก็จะถอยหลังออกมาได้แล้วก็ดึงขึ้นนะครับพัดลมก็จะหลุดออกมาแล้ว นะครับไม่ยากนะครับ ตัวไอ้แผงเนี่ยนะครับแล้วแต่ใครจะถอดก็ได้ไม่ถอดก็ได้นะครับถ้าถอดก็ต้องรื้อกันชนนิดนึงนะครับเนี่ยเพราะมันติดทั้งแผงเลย ของผมจะไม่ถอดนะครับผมเอาแค่พออ้าแค่นี้พอ เนี่ยนะครับ เอาปะเดี๋ยวไปแกะ ปิ้นล็อกตรงนี้กัน ตอนนี้นะครับ มันถอดมาแล้วเนี่ยในหม้อน้ำนะครับที่ผมบอกรูหน้านะครับรูหน้าตรงนี้2รู แล้วตรงนี้นะครับ น็อตมันยึดหม้อน้ำมี4ตัวมันจะเป็นขาอยู่ใต้ล่างแล้วหม้อน้ำมีอิสระแล้วอันนี้มาถอดท่อนะครับ ถอดท่อใช้คีมบีบ ใช้คีมบีบ มันจะเป็นปิ้นล็อกนะครับปิ้นล็อกท่ออยู่เงี้ย บีบนะครับ ก็อยู่ที่เรานะครับเลือกมันจะมีตรงคอนี้มี2อันแล้วแต่ว่าเราจะถอดตัวไหนนะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ เนี่ยนะครับเดือนมานี่แล้ว ถอด นี่ น้ำหม้อน้ำอาจจะรั่วนิดนึงอาจจะไหลนิดนึงนะไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเราค่อยเติมใหม่ ท่อเราก็หาพับเก็บไปก่อนนะครับ ไม่ได้หาถุงอุดนิดนึงเผื่อเวลาเราคว่ำนะครับ พอท่อเนี่ยเดี๋ยวเรายกนี้ปุ๊บพัดลมนี่จะออกมาจากตรงๆนี้แล้วนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรขวางพัดลมแล้วตอนนี้เราเหลือแต่แกะพัดลมอย่างเดียวแล้วนะครับ หาอะไรมามัดท่อหน่อยนะครับถุงก็ได้กันเดี๋ยวมีการขยื่นนะครับน้ำมันหกออกมาอีก นี่นะครับตอนนี้เราถอดปินล็อกออกหมดแล้วเนี่ยตอนนี้มันเนี่ยหม้อน้ำนะครับดันมาข้างหน้า แล้วแต่คนจะแกะดีกว่า เดี๋ยวบางท่านจะบอกอู้ต้องแกะละเอียดแกะนู่นแกะนี่ก็แล้วแต่คนนะครับอย่างผมแกะด้วยวิธีอย่างนี้นะครับการแกะจะมีหลายแบบแกะแบบละเอียดเลยแกะแบบละเอียดยิบเลยนะครับถอดกันชนถอดฟงถอดไฟถอดข้างล่างถอดอะไรครับก็แล้วแต่คนนะครับ นี่นะครับเนี่ยพัดลมนะเป็นอิสระแล้วนะครับพัดลมตัวนี้เป็นอิสระเดี๋ยวเราก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับนี่นะเป็นอิสระแล้วผมถอดหมดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูข้างนอกกันว่ามันเป็นยังไงมันยึดด้วยยังไงนะครับและตรงไหนมากที่ใช้ยึดนะครับ นี่นะครับถอดมาเรียบร้อย เดี๋ยวมานี้นะครับมาดูข้างนอกเดี๋ยวผมไปล้างน้ำหม้อน้ำก่อนครับมันเปื้อนๆนิดนึงเดี๋ยวมาดูกันข้างนอกว่ามันยึดตรงไหนมั่งและยังไงนะครับ นี่หม้อน้ำเนี่ยแผงหม้อน้ำผมยังปกตินะครับไม่มีการบุบไม่มีการบี้นะครับนี่ยังปกติอยู่นะครับ เดี๋ยวบางท่านบอกว่าเฮ้ย ถอดอย่างเงี้ยเดี๋ยวหม้อน้ำมันบุบมันบี้นี่ปกติหมดทุกอย่างนะครับไม่มีรอยนะครับไอ้ที่เป็นดำๆนี่คราบพัดลมนะครับนี่ตัวนี้ นี่ครับพัดลมที่เราถอดออกมานะครับ ที่ผมบอกนะครับนี่ตัวนี้สลักมันจะลงร่องด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีปืนปินล็อกนะครับนี่มีซ้ายกับขวาเนี่ยตรงนี้แค่นี้มันไม่ได้มีน็อตยึดนะครับมันเป็นปินล็อกนี่ปินล็อกตัวนี้ด้านล่าง นี่นะครับตัวนี้นะครับ นี่ไม่มีน็อตยึดนะครับเป็นแค่ปินล็อก นี่พัดลมนะครับ นี่ที่เราสั่งมา นี่ของแท้นะครับตรงรุ่น มาเดี๋ยวมาเปลี่ยนใส่กันพัดลมมันจะยึดน็อตแค่นี้นะครับ3ตัวแต่เราต้องถอดตัวหน้าก่อนถอดใบพัดออกก่อนเนี่ยนะครับ นะครับสำหรับสาเหตุที่แอร์ไม่เย็นนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะงงเจอปัญหานะครับ ว่าเอ้ยมันคอมมีปัญหาไหมหรืออะไรพัดลมหม้อน้ำก็มีส่วนหนึ่งนะครับลองสังเกตดูถ้าเป็นรถใหม่ๆจะได้ยินเลยเสียงฟู่เลยนะครับเวลาเปิดเนี่ยเวลาแอร์ทำงานพัดลมก็จะทำงานพร้อมกันจะฟู่เลยฟู่แรงแต่ถ้ามันเริ่มเบาเริ่มไม่มีนะครับสังเกตได้เลยแล้วภายในห้องเครื่องจะร้อนมากนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ก็แกะน็อตมา ค่อยๆยกนะครับ อาจจะติดนิดนึง ค่อยๆนะครับค่อยๆขยับ นี่นะครับก็ไปทำความสะอาดนิดนึงด้านใน นี่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ของเรา เดี๋ยวก็มาถอดออกนะครับ นี่ตัวนี้นี่นะครับเป็นหัวแฉกนะครับก็ใช้หัวแฉกถอด ไปค่อยๆคลายค่อยๆคลายมาทีละนิดนะครับ มาคลายเสร็จแล้วก็ค่อยๆถอดออกหมดเลย3ตัว เนี่ยนะครับแล้วถ้าปล่อยพัดลมเจ๊งแล้วปล่อยไว้วิ่งนานๆนะครับจะทำให้คอมน็อกไปด้วย นะครับพอคอมมันทำงานหนักมันร้อนอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้ารีบเปลี่ยนได้ควรจะรีบเปลี่ยน นะครับ นี่ ถ้าซื้อของแท้ได้ซื้อไปเลยนะครับของแท้ให้จบๆไปเลย จะได้เหมือนกันนะครับ นำมาใส่กลับคืนที่เดิมนะครับ ก็เหมือนเดิม เพราะมันลงล็อกมันหมดอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราไปซื้อตัวแปลงหรือไปซื้อตัวไอ้พวกตัวเทียบนะครับตัวเทียบพวกนี้บางทีอะไรอ่ะมันเขาก็ทางร้านอ่ะเขาอยากขายอยู่แล้วถ้าทางร้านเขาอยากขายเขาก็บอกได้แล้วยังไงได้ย่านได้อย่างเดียวแต่ถ้าเรามาใส่จริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้นะครับบางรุ่นก็คือดูดีๆนะครับมันมีหมุนซ้ายหมุนขวาอีกสำหรับตัวนี้นะครับไอ้ SUZUKI Celerio ตัวนี้นะครับมีหมุนซ้ายนะครับ แต่ที่ร้านที่ไปหาดูก็ตอนอันนี้ผมสั่งมาเลยได้ของแท้แต่ไปตามร้านที่ไปหาดูมีแต่ของเทียมนะครับแล้วหมุนขวาด้วยเขาก็มาบอกให้แปลงมาแปลงเอา มาสลับขั้วอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่อยากได้อย่างนั้นไม่อยากแปลงอ่ะพูดง่ายๆครับถ้าอยากได้ก็คือของดีเสียบปลั๊กคือเดียวทีเดียวจบนะครับก็เลยสั่งของแท้มาเลยนั่นแหละครับก็แล้วแต่ร้านก็อย่างที่บอกราคาอะไรก็มีหลายร้านถ้าไปดูเจอร้านถูกร้านส่งเนี่ยราคามันก็ถูกลงมาเยอะนะครับ มาได้เสร็จก็มาประกอบคืนนะครับ ก็ใส่น็อตกลับเข้าที่เดิม น็อตพวกนี้ถอดยากนะครับตัวเล็กด้วยตัวเล็กปุ๊บแต่ถอดยากแน่นนะครับ ต้องเป็นใช้พวกไขควง Impact นะครับไขควงกระแทกต่อกระแทก เดี๋ยว แล้วก็ค่อยอย่าเพิ่งขันแน่นในทีเดียวนะครับขันให้มันเข้าล็อกก่อนทั้งหมด3ตัวก่อน ให้มันพอดีให้มัน balance กันก่อนนะครับ ถ้ามันลงล็อกเสร็จแล้วค่อยขันแน่น แต่ถ้าเราไปขันแน่นฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก่อนนะเราจะรู้สึกว่าฝั่งนึงบางทีฝั่งนึงมันขันมันฝืนๆนะครับแต่ถ้าเนี่ยลงล็อกหมดทุกตัวละก็เริ่มขันแน่นได้ อัดแน่นได้เลย นะครับอัดแน่นได้ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวก็วางกับพื้นแล้วอัดอีกทีหนึ่ง เนี่ยล้างเสร็จแล้วนะครับ ล้างได้ประมาณแค่นี้นะครับมันฝังในเนื้อและที่บอกเรื่องหมุนซ้ายหมุนขวาเพราะมันมีเนี่ยใบนะครับมีหมุนซ้ายหมุนขวาถ้าหมุนผิดด้านมันก็ไม่กินลมนะครับเนี่ยมันก็จะลมก็จะเปลี่ยนทิศไปเลย ก็เลยมันต้องดูด้วยนะครับไม่ใช่เอาอะไรมาใส่ก็ได้นะครับมีหมุนซ้ายหมุนขวาอีก เนี่ยลงเสร็จนะ แล้วก็ใส่กลับที่เดิมให้หมดนะครับเดี๋ยวเราก็ไปใส่ในรถกัน เข้าประกอบกลับให้แน่นครับ
แทนนะ
นี่นะครับหลังจากที่เราติดตั้งพัดลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่แผงเรียบร้อยเดี๋ยวก็มาใส่ที่สำคัญนะครับพุกถ้าใครจะเปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับยึดมันก็จะแน่นขึ้นตัวเก่ามันก็จะเริ่มบานละ พุกนะครับรูน็อตรูพุกพวกนี้ก็จะมีตั้งแต่เราต้องเลือกให้ใช้กับรถที่เหมาะกับเรานะครับมีตั้งแต่เบอร์6นะ6 7 8 9 10นะครับอะไรพวกนี้ แล้วแต่รุ่นนะครับเราก็เลือกขนาดที่รูนะครับให้ลงรูได้พอดีนะครับไม่หลวมไปไม่แน่นคับจนเกินไปนะครับให้เนี่ยลงปึ๊บพอดีเลยอย่างเงี้ย นะครับของผมใช้เบอร์8นะครับรถซูซูกิของผม มาเรามาใส่แผงกัน นะครับท่อแล้วก็งัดขึ้นนะครับเห็นนะมันก็เป็นทางโล่งๆลงมาแล้วนะครับ แต่ตอนลงเนี่ยตรงนี้มันจะติดที่เนี่ยตรงนี้ติดนิดนึงเราก็ขยับนี่นิดนึงนะครับ ค่อยๆค่อยๆ เราก็ดูดีๆนะครับอย่าให้ตัวเนี้ยมันไปขูดแผงรังผึ้งนะครับอาจจะทำให้รั่วได้ที่สำคัญคือตอนลงหรือตอนถอดเนี่ยห้ามโดนแผงรังผึ้งโดยเฉพาะนะครับโดยเด็ดขาด ใจเย็นๆครับ เนี่ยลงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะตามที่บอกที่เห็นด้านล่างข้างล่างมันจะมีเดือยนะครับ2อันเราก็ต้องค้ำนะครับให้มันลงรูให้ได้ ถ้าลงรูได้คือตอนนี้จบทุกอย่างแล้วเดี๋ยวลองว่าใส่สลักล็อกปกติหมดนะครับ เนี่ยครับสลักข้างล่างลงรูหมดแล้วนะครับและตรงนี้ที่บอกมีปิ้นล็อก2ตัวนะครับเราก็ปลดเข้าไปเลย นะครับกดเข้าไปเลยนี่นะครับ นี่ปินล็อกตรงนี้ตัวแล้วฝั่งนี้ตัว แล้วส่วนเริ่มหมุนนะครับ ที่ฝั่งละ2ตัวเดี๋ยวเราค่อยนั่นก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยมาติดก็ได้ค่อยมาใส่ก็ได้นะครับ เราก็ทำการยึดหม้อน้ำให้กลับไปที่เดิมก่อนนะครับนี่ที่ผมบอกมี2ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยที่เราถอดขามานะครับ เราใส่ขาให้มันยึดที่เดิมก่อน นี่นะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เริ่มมาไล่ยึดน็อตให้แน่นนะครับเหมือนเดิมหม้อผงหม้อพักสายไฟนะครับติดให้เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนพัดลมก็ถ้ามีพื้นฐานช่างอยู่แล้วก็ถือว่าไม่ยุ่งยากนะครับเราแค่ระวังเรื่องรังผึ้งเรื่องหม้อน้ำนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันจะไปกระแทกหม้อน้ำแตกหรือรังผึ้งเบี้ยวนะครับแค่นั้นเรื่องระวังนิดนึง นี่ก็เริ่มมืดนะครับแสงหายหมดแล้วอาจจะดูมืดๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมหาไฟมาเปิดก่อน นี่นะครับ นี่นะอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะปินล็อกตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็ใส่ไป ก็กดเลย เนี่ยแน่นละ ครับทั้งหมดมันจะมี4ตัวนะครับ4มุม แต่ไอตัวปินล็อกอย่างนั้นนี่อย่างเงี้ยสลักล็อกมันจะมีบนล่างนะครับแต่ไอตัวแบบปินล็อกอย่างเงี้ยไอ้กลมๆอย่างเงี้ยมันจะมี4มุมนะครับซ้ายขวา เราก็ใส่ไปเลย นี่นะครับ ถ้าใช้ตัวใหม่ก็จะง่ายหน่อยไม่ยุ่งยากนะครับคำๆเอาก็ใช้ได้เลยเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับฝั่งนี้ มีบนล่างนะครับนี่ตัวนี้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จถ้าเราใส่เป็นล็อกหมดเรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จละ แล้วตัวนี้ น็อตยึดหม้อน้ำนะครับที่ผมบอกนี่ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งเป็น4ตัวที่ถอดแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ใส่คืนให้หมดนะครับเรื่องระบบระบายความร้อนนี่สำคัญเลยห้ามลืมท่อนะครับพวกน้ำพวกนี้นะครับห้ามลืม เรามาใส่ต่อดีกว่าครับ เราก็ไล่นะครับไล่จากที่เราถอด ตอนนี้ถอดเนี่ยนะครับปลั๊กไฟ เราก็ใส่คืนไป ใส่คืน ใส่คืนให้หมดใส่คืนเสร็จแล้วก็อันนี้เราถอดตัวนี้ ตัวที่สอดให้นี่นะครับแล้วคือเราไล่คืนนะครับ แล้วก็สวมดีๆ สวมมาเลย นี่นะครับเรียบร้อยแล้วเราก็ ใส่รัดนะครับเข็มขัดรัดเป็นรัดท่อที่เดิมนะครับแล้วตอนรัดท่อเนี่ยแล้วหลังจากรัดเสร็จเราให้สังเกตนะครับว่าตรงช่วงนี้มีน้ำซึมไหมหลังจากที่เรามีการขี่การไปอะไรพวกนี้นะครับถ้าเรามีน้ำซึมออกมาเราค่อยใช้ปะเก็นนะครับปะเก็นสำหรับในการทานะครับท่อหม้อน้ำ ตรงคอหม้อน้ำแต่ถ้าเรารัดดีอยู่รัดแน่นอยู่ไม่มีการรั่วซึมก็ไม่เป็นไร นี่นะครับอันนี้รัดเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราเข้ามาเติมหม้อน้ำที่หลังนะครับต่อไป ตอนนี้เราก็ดูเราก็มาเช็คดูว่าเราลืมอะไรไหม เรียบร้อยตอนนี้ครบหมดเรียบร้อยแล้วตอนนี้เหลือแต่หม้อพักน้ำนะครับเรามาใส่หม้อพักน้ำคืนเสร็จ นี่นะครับ ที่บอกนี่มันจะมีติ่งๆใต้หม้อพักน้ำจะมีติ่งๆนะครับสวมเข้าข้างล่าง สวมเข้าติ่งข้างล่างนะครับ พยายามให้เหมือนเดิมนะครับติดตั้งให้เหมือนเดิม ถ้าลงล็อกนะครับข้างล่างก็จะลงล็อก เนี่ยขยับไม่ได้ข้างล่างนะครับแล้วก็มายึดน็อตข้างบนอีกทีนึงก็เป็นอันเสร็จ เนี่ยนะครับแค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต่อท่อเข้าไป สำหรับวันนี้นะครับจบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนพัดลมหม้อน้ำนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำให้ดูเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถกันว่าพัดลมนะครับตอนแรกตอนนี้มันดับไปแล้วนิ่งสนิทนะครับเดี๋ยวมาเปิดแอร์ดูกันว่าพัดลมจะแรงไหมจะมีฟู่ฟ้าอะไรไหมนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ นี่นะครับจากตอนแรกพัดลมหมุนไม่ได้เลยนะครับพัดลมนิ่งเนี่ย แรงมากฟู่ดังฟู่ฟู่ตลอดเลยนะครับแรงมากเลยตอนนี้ จากตอนแรกไม่มีนะครับทำงานไม่ได้ เนี่ยตอนนี้ทำงานได้ปกตินะครับพัดลมหมุน เนี่ยนะครับ นี่มอเตอร์อีกตัวนะครับตัวที่เสียอยู่นี่ ทำงานปกตินะครับ นะพัดลมปกติมันต้องทำงานอย่างนี้ครับเวลาแอร์ทำงานมันต้องทำงานไปพร้อมกันเนี่ยทำงานอยู่นะครับหมุนติ้วเลย หมุนแรงนะครับ ลมแรง ผมเอาไมค์อยู่สุดเครื่องนะครับอยู่ด้านในสุดครับมีเสียงลมเป่าเข้าไปเลยนะครับ จากตอนแรกไม่ทำงาน ก่อนที่จะมาดูนะครับผมก็คือมันเบาแล้วเบาเต็มที่แล้วแล้วมาอยู่รู้ตัวอีกทีคือแอร์ร้อนแล้วแอร์ร้อนก็เลยมาดูพัดลมพัดลมนิ่งไปแล้วนะครับน็อกไปเรียบร้อยก็ยังห่วงอยู่ว่าคอมจะน็อกไปด้วยไหมแต่ดีนี่โชคดีแล้วคอมไม่น็อกนะครับแอร์ยังเย็นปกติสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ